ผมจะมา cover เพลงพี่นีโน่เมทินีนะครับเพลงคนขี้เหงาครับ ผมต้องบอกว่าเวอร์ชั่นของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่แบบใหม่นะครับมีความน่ารักทันสมัยนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นตัวเราด้วยแล้วก็มันดูเหมาะกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
ผมชอบดนตรีนะเพราะว่าผมได้คุยกับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยคือผมรู้สึกว่า เขา ทำดนตรีได้ได้น่ารักมากๆแล้วก็ดูแบบ จังหวะอะไรเงี้ยมันดูแบบ เฮ้ยมันมันมันฟังแล้วมันลืมมันลืมอ่าเวอร์ชั่นเก่าประมาณหนึ่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ
ของพี่นิโน่เนี่ยเขาจะเหงาแบบว่าเฮ้ยเหงาจังเลย แต่ของแจ็คนี่จะเป็นเหงาแบบว่า เฮ้ยเหงาอะอะไรอย่างเงี้ยมันคนละอารมณ์กันตีความหมายคนละแบบกัน คนขี้เหงาของแจ็คก็เลยมีความเหงาแบบว่า มีความละลาด้วย มีความน่ารักมีความเป็น การ์ตูน มีความเป็นแอนิเมชันในเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยออกมาในเวอร์ชั่นที่เป็นคนขี้เหงาที่มีความสนุกสนุกนิดนึง
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ โดเรมอนมากๆและตัวละครที่ผมชอบเนี่ยเป็นใจแอน เขาก็เลยมองว่า ผมเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ใจแอนที่ที่ร้องเพลง คนขี้เหงาแบบแบบแบบสไตล์ของเราอะไรเงี้ยครับพี่ คิดถึงทุกเวลาห้านาที ใจทั้งใจเลย อะไรนะ ลืมเร็ว แต่ถ้าสิตังร้องเพราะก็เพราะ อ๋อเดี๋ยวให้พี่นีโน่ร้องไห้เลย ใช่พี่ตอนซ้อมผมจำเนื้อไม่ได้เลยผมซ้อมครึ่งวันอะ ถ้าผิดก็คือผิดอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้พ่อโน่นะที่เราเคารพเขาเนี่ยเห็นว่าเราแบบ ไม่ต้องซ้อมเยอะเพราะว่าเราชอบพี่แบงค์วงแคสเนี่ยเราชอบพี่แบงค์วงแคสเนี่ย
ทำไมทำไมวันนี้คุณซ้อมแล้ววันนี้คุณดูไม่มีสมาธิเลยครับ
ยากครับเพราะว่ามันมีเพิ่มแบบ เพิ่มการแสดงขึ้นมาด้วยพ่อสวัสดีครับ เฮ้ยโอ้ แล้วคนไม่ฟังแล้วนะเพลงแบบสไตล์ดนตรีเก่าๆของคุณน่ะเขาฟังผมแล้วพ่อ
รุ่นเก่าก็ไม่ฟังมึง
เก่า
ตลาดมันต้องแบ่งกัน
ไม่ได้ พ่ออยู่ตลาดไหน
ขนาดกูยังไม่ฟังเพลงตัวเองเลย
ดารามาครับแต่จริงๆชอบแบงค์วงแคสมากกว่า
ครับ
คนเห็นผมร้องเพลงก็ต้องเป็นร้องเอ้ยไอ้แจ็คมาพี่แบงค์อีกแล้วไอ้แจ็คมากิ๊กดูพี่แบงค์อีกแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่มันท้าทายอย่างหนึ่งว่าเราก็สามารถแบบ ร้อง เพลงของศิลปินคนอื่นที่เรานับถือก็คือพ่อนีโน่ เราที่เรานับถือพ่อนีโน่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งพ่อเขาให้ของเราเยอะแล้วก็แบบ <laughs> เขาให้อ่านาฬิกาให้ของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเคารพเขาครับ <laughs> ล้อเล่นนะพี่จริงๆอ่ะผมมาตั้งใจทุกงานแหละที่ที่ที่ผมรับแล้วก็ผมร้องแต่ผมจะเป็นคนกวนๆนิดนึงแต่ในลักษณะเนี่ยโจทย์เนี่ยมันคือเพลงที่เราฟังมาตั้งแต่แบบคือเราก็เอาจริงคือเป็นเพลงเก่านะแต่เด็กยุคใหม่อย่างผมอ่ะก็ฟังนะ
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวข่าวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย ทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจ ตามเคย นานเลยกว่าจะหาย
ครับก็ใครที่อยากฟังนะครับผมคนขี้เหงาเวอร์ชั่นใจแอนอย่างผมนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับรับรองว่าจะทำให้ไม่ผิดหวังครับ
มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย